ทุกคนนะฮะสวัสดีครับ
อยากสระผมว่า ถ้าครบสองร้อยคนนะเอาไข่สดๆ
ใช่ถ้า
โปะหัวผมเลย
ครบสองร้อยคนโดนไข่แน่วันนี้เลยโดนแน่โดนแน่ถ้าสองร้อยปุ๊บนะ
โดนว่ะวันนี้ดูจากสถานการณ์แล้ว
สองร้อยคนปุ๊บโดนไข่เลยไข่โปะหัวเลยนะฮะอุ้ยร้อยหกสิบละ
อุ๊ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โหถึงแน่นอนร้อยแปดสิบละ
เรามาร่วมประวัติศาสตร์กันครับกับเพจเบิร์ดหอมฮะมาอยู่ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์คนดูสองร้อยคนกันครับผมอ่ะอุ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ไอ้บ้าโดนแน่กูว่า
เออ ถ้าสองร้อยคนมีโอ้โห
โดนแล้วกู โดนแล้วสองร้อยคนแล้วแตะไปแล้วเมื่อกี้นี้โอ้โห
ในที่สุด ทุกคนวันนี้เรามาร่วมอยู่ในประวัติศาสตร์ของเพจเบิร์ดหอมไปด้วยกันนะคะวันนี้คนดูแตะสองร้อยคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะวันนี้
เราต้องทำตามสัญญา
ที่เราท้ากันไว้ก็คือถ้าคนดูถึงหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่เบิร์ดกับหอมจะแต่งตัวสลับกันก็คือพรุ่งนี้แล้วถ้าคนดูถึงสองร้อยคนเมื่อไหร่พี่เบิร์ดจะเอาไข่ตอกใส่หัวตัวเองมันเป็นอะไรหรอเป็นไข่ดิบเป็นไข่ดิบค่ะ
เฮ้ยเออไข่ดิบถูกต้อง
ไข่ดิบนะฮะตอกใส่หัวพี่เบิร์ดเลยนะทุกคนมาพร้อมกันยังพร้อมยัง
โอ้ยตัวเองยังไงน่ะ
อ่ะ
ปอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็โปรเลยไง
ไม่ปอกปอกเหมือน
<laughs>
ปอกเหมือนจะทอดไข่ไง
โอ้โหเขาว่าตอกใส่หัวไม่ใช่ว่าปอกใส่หัว
มันก็จะเดี๋ยวพอเป๊ะมันก็เด่นคอมพิวเตอร์แล้วก็พังคอมพิวเตอร์แล้วก็พังหมดเลย
ไม่ไม่โป๊ขนาดนั้นหรอกมา หนึ่งอันนี้ลองหนึ่ง
ยังไง
หนึ่ง
โอ้โห
หนึ
ไม่น่าวันนี้เล่ย
ง สอง
โอ้เจ็บ
เอาละหนึ่งสอง
โอ้ย เข้าปากด้วย
ดังใช่ไหมไม่น่าจะเจ็บหรอกหนูว่า
เจ็บ เฮ้ยไข่ก็เซ็ตผมเท่เหมือนกันนี่หว่า มาเนี่ยอยู่กับไข่ดิละมาหน้าตึงดิ
ถึงสามร้อยอยากให้เอาแป้งทาบนหัวพี่เบิร์ดอ๋อแป้งกับไข่เงี้ยเหรอ
เฮ้ยเออเอาปะแป้งมาให้เห็นเป็นลูกตาหน่อยหนึ่งแล้วก็ stream ต่อโดนคู่ไหมล่ะสามร้อยโดนคู่ไหมล่ะ
ได้เลยโดน โดนคู่เลยโดนคู่เลยสามร้อย
หมา เออไข่กับแป้งอ่ะอ้าวสามร้อย
โอ้ โอ้โห โอ้โห จะรับคำท้าดีปะเนี่ยเหมือนเบิร์ดจะเอาคืนใช่หนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
สามร้อยทีเถอะทุกคน ผมขอเถอะทุกคนต้องอยากเห็นเชื่อสิน้ำหอมเต็มไปด้วยแป้งแล้วก็ไข่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเก้าหก เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเก้าหกเฮ้ยเก้าหกอ้าวเก้าสิบเก้าอีกคนเดียว
อุ้ย ถึง
อีกคนเดียวสิเฮ้ยลูกเอาสามร้อยแล้ว สามร้อยแล้วชนแหลกเลยกู สามร้อยละ โดนคู่ไหมล่ะสามร้อยโดนคู่ไหมล่ะ
ได้เลยโดน โดนคู่เลยโดนคู่เลยสามร้อย
หมา เออ
โหดจังครับแต่โบทว่าจะเอาคืนนะ
เอ้ยมา มาอ่ะทุกคนนะเดี๋ยวเขาจะไม่ไม่รุนแรงไม่โป๊ะอย่างนี้นะไม่เอาเดี๋ยวกลัวตัวเองเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหอมเจ็บ ไปนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเองโอ้อย่าขยับสิ อุ้ยอุ้ยมันร่วงมันร่วง โอ้เอ้ยเดี๋ยวไข่มันร่วงไปทางนู้นเห็นปะ เฮ้ยอย่าดูเข้ามา เฮ้ยใครวะเนี่ย ครับเสร็จแล้วพอแล้วแค่นี้แหละสงสารวะ สงสารวะสงสารวะ
โอ๊ยทุกคนทำไมพี่บอลมาทำกับเราอย่างนี้อ่ะ
เหมือนตัวกระปะเลยอะ
โดนแป้งยังยังไม่โดนแป้งมาเอาโดนแป้งก่อนนะเอออย่ามาใกล้ๆ
ยัง ตัวเองไปโกนหัวมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
กลิ่นไข่หึ่งเลยเนี่ย
โอ
โอ้ย้เชี่ยใครอ่ะเองทำไมหน้าตัวเองไม่ขาวเลยอ่ะ ไม่เอาหน้าไม่ขาวไม่ได้มันไม่ได้คอนเซ็ปต์ เฮ้ยสี่ร้อยเอาไงอ่ะ
ยังจะเอาอีกเหรอสี่ร้อยถ้าถึงสี่ร้อยเอาน้ำปลาร้าราดหัวน้ำปลาร้ามีซะด้วยอยู่ในตู้เย็น
ปลาร้ามีด้วยใครพูดวะ
เออ
ทุกคนทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าไอ้นี่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหอมน่ารักคือ
เดี๋ยวใครบอกว่าพี่น้ำหอมน่ารักวะ
<laughs>
เราทำตามสัญญานะคะทำตามสัญญา
โอเคปะไม่เอาละ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้พี่เบิร์ดพี่หอมขอบใจทุกคนมากๆเลยนะคะที่แวะมาผ่านคนดูหนึ่งร้อยคนไปพร้อมกันผ่านคนดูสองร้อยคนไปพร้อมกันแล้วก็ผ่านคนดูสามร้อยไปพร้อมกันนะคะวันนี้เพราะว่าไม่คิดไม่ฝันที่ไปก่อนนะคะ
จริงออกไปก่อนได้เลย ไปละ